พ่อนีเอาด้วด้ะนี่บดเงมากยากมากม่ดิ่้ชิมชิมบุกชิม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 เสร็จ่ไเสยอย่าตามาต้งไปนคับดีกว่าครับดีกว่ากำมึงกำเนี่กำเนี่คับดีว่าเอา้ำบางดีด้วยกำบงนีเอากำมึงกำมึงเดี๋ยวนองพี่เมื่อไหร่เดี๋ยวถามก่อนน้องพี่อายุท่าไหนลูกอยุสิบ จิบเก่าเกินมากเลยเคยกรรมเราบอกก็คือกรรมยังกรซากใช้เวลาตำอีกนะเอ้าตำอีกนะให้รบ้างใครบ้างจัก็โหยเอาอันนี้เขาบูดองเท้ากับผู้เสี่ยวนด้านการตำรับจมือเริ่มฝึกการใส่ปากเลยครับเพราะว่าต้องตำแล้วก็กินเด้สักไหนบอกสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ันนี้ว่าพ่อกำน้องเกศสาวผู้ไทยอีกแล้วนะเนะี่ยวันนี้พ่อยู่ที่บ้านอยู่พี่น้องเมื่อวานพ่อตอนไปต่างประเกศวันนี้มากับทีมงานยูทูบปได้ใหายเลยทุกคนแล้วก็มาหาน้องปี๋ ก็ได้ยัางอันข้ามอ่ะเพราะว่าทันงที่รถจักรขากับยานนะทางมันขาดไปเบิดเลยอันนี้มีรถจักรน้ำกันในห้าขั้นพี่เ้องก็เกาะตากันเนาะอันนี้เขาสิมาอดรถอี่นี่บ้า รถอยู่น e ี่บะมะนั่งหลังดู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 ซึบอสบายดีน้องพี่น้องพี่อันนี้มาต่ออีที่สองน้องพี่ภาพไปหน้าวันนี้เบิ้งขาน้ำท่วมของอ่าน้ำท่วมเขากะเข้าบน้ำท่วมนเปเบิ้งน้ำเดียวนะทุกคนสบายดีสบายดีนี่สาวกระตูนว่กระตูนสาวพุทธาเด้อที่ตามได้ นุ้ยยูทูบเบอร์สาวยูทูบเบอร์เนาะอันนี้อันนี้บูมแม็กซ์สาวอันนี้สาวพูดไทยเด้อนี่เบาหน่ายบาผู้ไทยเด้อนี่เฮามาขอจอดรถไว้นี่สิิแล้วกันเบามั่นคนเดินทางไปถ่ายไนเนี่ยเป็นสิเขี่ยไปิดนอดนน้ำตัวไวๆไ่ได้เบาหน่ายเบาหนายคนรอเบาหน่ายสาราดิโอเบาหน่ายบาผู้ไทยเด้อบาผู้ไทยก็ฟังแน่ ทำเลยได้ดสบายดีสบายดียดวันนี้ม <า S 1> ผมกินน้ำเดียวเนะาะมากินตำมะฮงอยู่ตงไหนตรงหน้าน้ำเดียวเด้อบรรยากาศดีดีผู้สาวก็งามงามร้อยลอยผู้ชางหลังนะแม่เปิดเลยเนะาะว,ว้าวผู้ไทยฟังแล้วได้ติ๊เข้าบางอย่างนึงพี่น้องมาได้นี่เนาะไปสิลเลยมีปลาท้องอันนี้แล้วพี่น้อง ถือท้องฟังนั่งานสบายดีบ่อดออสบายดีอหนสบายดีเลวงูเลยเนาะสบายดีกิะไสบายดีะซื้อน้าเลืองลูกฮะตีน่าสบายดีซื้ออันน้องเกสาวผุ้ไยเพศต tiktok แล้วก็ยูทูบไม่นี่เนาะเนาะ เป็นมือดีเนาะได้มาพบหน้าพอตาหลายคนเลยนี่เกย์เบ๊บคนหมดสำคัญอยู่ซีแล้วคนหมดสำคัญอยูซีแล้วต่มดกหอมอ้งี่กกินลำไยว่ามีมะขอเด้เนาะถินส้มแบบนี้น่ะมนมีต้นมะคออพอจากกระตู้น ไปแล้วเราจะขายดีบ่าลำไยเขานะซิมก้นลำไยเพื่อขยันอันนี้คนโซดอันนี้คนโซดอันนี้พุ่นโซดอันนี้คนโซดอันนี้พุ่นโชว์กว่าจะมีแสงสว่างนำทางขนาดเลยพอหัวเราตื่นใจเบิ้งเบิ้งตะแกงไปอันนี้นะ

มอนเนาสซงสิมอนนอหลายคนตอนี้ไปไปน้วกันไป่นานด้วกันไปคนสุดท้ายเด้อนี่เด้อคนสุดท้ายปิดโหัวก่อนจังนลยงูจังเลยอันควายเอาเกินข้าวเนาะพี่เนาะไปข้าวก็ยไปทางนี้เลยยิ่งง่ายมึงเนี่ยคนติดข้าวกะบักง่ายนึงไปนี่เรื่องใส่น้ำได้เคือได้หลายอันเลยเอาน้ำกินแล้วก็เอาฟา สาดนำกับน,นี้กวาสีมะฮอดมันมีเน้นธรรมาดาเลยทุกคนเลยมันเป็นอรลชั่วโมงสชั่วโมงคุณอมบอกมันสบายอยู่บ้างหรือวะออประชนประจนไผ่คักคสุดยอดเลยทางรถล้มนะทุกคนจักพูดเลยเนาะคนงามๆนแน,ลลน <c oughs> แล้เน,ะนาะรถล้มนะ,ะ,นนะยาฟ้าทา,า,า,านี้หน่ำปั ถ้าชั้นซื้อมากินนะคือละคักเนาะอ,อันนั้นน้ำแกงเนาะพี่นอ้องน้ำแกงโทมข้าวน้ำแกงก็คือนำ้ำน้ำมันขึ้นสูงค่อย็เลยเอิ้อนมาน้ำแกงผู้ใดเนาะอันนี้เห็นแต่ข้างหลังว้าวสาวนั่งตัวนี้บายดีอุ้ยกินส้มมะขามกินบ้างยื้อหายยื้อนะ ต่ำน,นแซ่บน,นักได้เข้านะเนาะแล้วปงล้อกเขอบคนดีแล้วนะน้งนี่เขาเห็นมาขามแล้วพี่น้องเนาะจิงเยิงก้อยโางก็ว่ายังน่ต่ำมั้ยหรือก้อยแจวกินบัยนี่นี่หนยงดื่ <c oughs> นนได้โอ้สาวน้ำนี่นักเลงอันนักลาส้มพอแล้วเนาะ ท้องท้องทุกวันกายูกทุกวันน่าเน่นี่นนเนยู่ใส่ก็ได้จะโกมาขามพูดเลยเ้อะจะขอเด้อมขาม ถ่ายละฟีล์มคืนอย่นงเี้ยได้ฟิล์มทางดาลึกนีเ่เายดองน,น,อดอนี่สะมากรเหม็นแล้วเดอ่ยังไม่ได้ขี้จ้ำกัดไม่สด้เช็น้ำกัดเพิ่มวิตซ้อนเพิ่อ้ากระาวน้ำซาวน้ำและซ้อนน้ำกันไส่ผ้าลูกคักหมดแล้วอืมนี่ทุกคนตอนนี้มาฮอเทงหน้าน้องฟิล์มสาวผู้ไทยแลย้วเนาะอันนี้ก็คือเทงหน้าพอดีแล้วเข้าไปเบิ้งกันวนนะเ,เมื่อวานนี่นะเฮ็ดเมนูพี่เด็กกินแน่นอนว้าวทุกคนก็กำลังเต็ม ยิ่เทงนี่เนาะพี่น้องเบิร์ตะเกิดจะคูนี่นี่คันได่สี่ันก็พอดีแบบอยู่อันนั้นเนาะโอ้คนด่างไฟเลยเด็กพี่น้องนี่พูดเลยแน่เนาะไอ้กิมแนางเอเพอดีอยู่ข้าวแห่งบ้านนี่ สามโมงแล้วเนาะสาวเลยมาเนื่องจากสาวจะเข้ายังไม่ทันตกถึงทองจะข้ามเลยเลยว้าวตีตุ่นเนาะนอกจากเบาหน่ายแล้วถือเป็นคนหมักดำแล้วแล้วก็เป็นคนหมักเล้าอีกเนี่ว้าวนี่ไม่ธรรมดาเลยเบาหน่ายเป็นทุกอย่างแล้วเราเห็ดเป็นเบิร์โบเป็นอยู่อย่างเดียวคือคนในใจเขาเราเนาะอันนี้เบื้องหลังของการ่ายนะพี่เนาะสองสาวคือไทยครับสามสาวไทย น้องตูนสาวเวไคน้องน้ำเพชรเมื่อไหร่งนุ่มคณะเราพีชเนาะเราไปได้ไปทำการแสดงอยู่ใส่คณะอธิเกียเราพิชเนาะเอ้ยน้ำเคยเป็นเพิ่์คือแข่งก็ได้น้ำเศรษฐทองเศรษฐทองเลยนั่นแหละประธานกินข้าวซ้ำสองสาวน่าเอ็ดเพิ่์ว้าวอันนี้คือไม่รู้ปิงป่าเนาะน้องน้ำเพชรชัยยะสาม เป็นแะ้รเล่นน้องน้ำเพชรกินส้มไปแล้วแซ่บท้องแล้วป้องปลาธรรมดาเร่าอยากไปเล่นกีฬาไท่เล่นเลยตีปลาเลยแสดงฟีมเลยเพิ่งเล่นตีล้ากำลังเหดบัดอยู่กำลังเหดบาดอยู่แล้วจะไปทำไพุ่คนียินเรียนจบนำไพ่ปุ่นเลยไพ่เราเป็นลูกไท่แต่มาติดต่อเขาได้พามาจีบเพื่อขอซานเลยเด้อ น้องทำเก็บคนสวยสาวผู้ไทยเน,นี่นี่ก็คือเมนูกำมั่งคุงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือยำเ,เดียวเลยแต่ว่าท่านได้ตามดรวยว<ป>่าปลาลังสีนะปิ้งฝาตัวนั้น,นเนาะพี่น้อง,องปลาหนิ่นอันนี้อร่ามแต่จานกุเล่พี่น้องเอ้ยการใช้ยุกให้กินเท่ากับสิบรุ่นในจังดเนาะสายเลยเพิ่งก็เริ่มหิวข้าวเซลล์อ,อ,อ,อุ้ยอุ้ยระวงัวงระวังระวังกรับกินดีกบับมาต่อไม่ได้ เอ้าไนก็เฮ็ดอันฟ um anyway> ื้นแล้วเป็นเปนมาแทนใจเนาะย้ <h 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 ันแยเน้ำเพล่นอนมากเลยนอนมากเลยหิวเข้าิวเข้าคิวข้าหิวเข้าเนาะคนอันนี้อันนั้นต่ำแล้วเนาะเจียวมาฮุงนะเนาะโอ้ย่อยนเปจะเอามะขามมาคุยอยู่เนาะ เ็ดไก่้เตะยูเฟอร์เลยยังเป็นเตะดิเซฟกินมันถ้าตับมะฮุ่งบ่หนิเซฟตับมะฮุ่งบ่ถ้าปิ้งป่าปปปอืมผู้เกลกเซฟตับมะฮุ่งซะมองไม่ายเป็นต่ำ<อ>บอกบรรณายยัาลไ <Está S 2> ม่ดูคนักต่ำบ่ใส่ยางมาไดหอมบอ,อ,บอหอมบออ่าบอกแล้วว่าหอ,อมหอมแล้วหอมตับมะฮุ่งหรือว่าใหม่กินใหม่ป่า ปลาตอนนี้พวกทคนผิกกับปว่ติาสารมารุมหลอมองปลาตัเยปลาะดปลาแล้ปลาปลาจนเรื่อปลาปแล้วทีมปลาทุกคนเดี๋ยวนี้มาพูดสลยต็มไหพอนี่เอาเลยด้ะนี่ระเด็มากยากมากม่ที่นี่ทิมชิมดูิมิมเลยิมชิมทิมมจเส็มแค่นัเส็มเฮ้ยอย่าตามมอต เปนะครับดีกว่าครับดีก่ากำมึงกำนี้ยเนี่ยกำเน้ยเนี่ยครัดีกว่าเอกำมองดีด้วกำมองนีเอากำกำมังดไนน้องพี่เมืองไเดี๋ยวถามก่อนน้องพี่อายุเท่าไหร่อายุสิบเกเกินมากเเคยกำราบ่าเถอกำยังกำซากใช่ใเวลาตำีกน่ยเอาตำมอีกหให้มึงให้มึงอก็โห อันนี้เขาไม่ต้องถามกับผู้เสี่ยวซ่านด้านการตำครับจงมือเริ Super ่มฝึกการใส่ปากเลยครับเพราะว่าต้องตำแล้วก็กินได้สักนี่บอกเหนื่อยเด้อพอได้หัวพอได้ยิ้มครับเป็นสีสันครับนี่บอกน่ารักดีครับนะพอพอๆๆๆออู้ เอาถ้วยเอาจานมาเร็วหอมละเวยหอมกรมจานนี้เสะหอมมาดิกระเย้จเนี่ยขึ้นมาปลาตวบยนี้ิขากดตมหอสบๆอันนี้ก็ถือว่าเซ็เรียบร้อยเนาะอันนี้คือหน้าตาสีนะคะนอันนี้น่ำปลานี่เสื้อตเล้อบุเสื้อจานตัวนี้บอกประมาณเสื้อจานตัวัหนสองจานนะ ăn chả nha mong kippa tóc tưng gió là hai bọc tay bọc tay bọc tay bọc thái bọc tay bọc tay bọc ตาม่ได้กินแห้งนะหญ่ดีป่อันนั้นคือกินปลาบอชิมเลยนีย่ตามก็เอาได้ด้ยนี่แกน,นสุกแล้วจะกินไอยูีอันนั้นกิงปลาบอชิมเลยนีย่ตามก็เอาได้ด้ยนี่แก้สกแล้น จะกินอะไรบอาาจอบเพชรเลยเผ็ดก็่ยามันอาจารย์มัเพชรมัเผ็ดจะมาแบบจะมาแบบซื่อซาซาเนาะเมนเผ็ดแล้วก็ซื่อซ่อาซาอะไรก็ไดก็ได้เอาที่น้ออยากกินกันเเี๋ยวมีน้ำกินไปน่บัากินข้าวม่ใหญ่หมดสปานเเขียกินแล้วเป็นยังไงเปนบอมนตากล่อง คักบอลนกเอกคอ,อ,อยแต่ละคนไปโอเคครับเดี๋ยวกับเมียนกินเขากินน้ำครับเดี๋ยวตัดผ่าไปตอนกินเขาวเลยครับโอ้โปงดู๋ครับโปู้บมาหวัวแล้วก็จัดการเนี่ย ที่2เผไทยฟังเล่าตัวที่สองนาะานโสแวแล้วเป็นแงไปแล้วต้แ่เาปปะปอะไบ่เปนจงหวะก็อน้วเลนนนี้เนาะฝงกอ้แดกบแหลแลมมันคือมไมันมเลยจะมออกคมมลันี้ทีมงานครับทีมงานชิมตมุงางชิมิาชิมไปเไดคกล้วคนนชิมจนวสลยแ่ตอนนี้สุกที่ิล้นะครับพี่น้องอ่ะ โอ้เย่พ่อนี่แตงโมห้วงขึ้นฟ้านี่อันนี้ก็คือทีมงานข้าหิวข้าวแหละก็ต้องซื้อข้าวมาซื้ข้าวน้ำเดือดนะพี่น้องเนาะซีโมงีสามโมงท้าเลยสี่สิบหกมือด้มาเด้อต้องมือแล้วเด้อต้องมือเลยมพี่น้อง ข้าวเนื้อปลาแม่ชื่ขี่ปลาผมดูน้ำยังอีกยันมันใหญ่ไปเลยนังกินบก่อนลองแล้วกันตอนนี้ครับกินข้าวน้ำกันครับปีมือสาวๆครับีมือสาวันีลองกินบะมือ ว้าว wow, สาวนางกินชุดยอดเลยเนาะพี่น้องอ้าตัวพี่เลิศอ,อันนี้คือเป็ี่นอันนี้นะจักไม่รู้คือทรงสีแยบเนาะสาวนางเนะ<แ>าะบังดูคนยังมีเสียบยังมีบัคนอะฮะบังเด้อผู้อื่นก็ลุกอะไรอะไ้ยังแต่เห่าสองคนเนาะปลาสองตัวนะอันนี้คือกลางอันนั้กก im, น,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 นกนค im, ็คือกลางสุดยอดเลยผู้พุทธิฟังเล่าก็อิ่มน้ำเพชรสชยาสามก็อิ่มเอ้ยน้ำก็อิ่มแล้วเพกนก็อิ่มหมดละ ไปพีน้องกี่ขอตูกกระไ้พี่น้อยพี่น้เนว่ะาอะ้ากินอันนี้ก็เสร็จแล้วนไปเสมกนเนาะลูกลูกหลังมนทุกคนนอะกับป่ากับวลุกกก้างนีทุกคนอือฮะสันยอดเนาะพาบ้าเอาเลยอิ้มแ้วก็สิพากันงายกระล้วมนหนอวันี้เนาะเป็นน้รือสาวน้ำอินจุ๊ยจ่ใจทว่า ของแันต้องมึงสาวกระตุน้นอิ่มคักเลยขอบใจเดอ้อสำหรับมือี้เดอ้อเป็นเจ้าภาพ<อ>มือน้าวางสิมาไม่เดอ้อยำแยงย่ำแลงขอบใจเจ้าภาพเดอ้อน้องฟิล์มสาวผู้ไทยจา้ามือน้ามีโอกาสเดอ้อโอเคจา้าอันนี้ก็คือ เขาอันเพผจนไั่มากก็ชอบสีฮอนเนาะมากก็คือนะครับการตอนรับเป็นยังดีทุกคนกินขา้าวกะอิ่มแบบเป็นผักข,ข้าวสมัครีเลยเลยไปไปวันนี้กระซิ่งคนจุกคิ้วแต่สมีเนาะทุกคนเนาะเสียบหลายขอบใจเจ้าภาพหลายๆบายบายขอบใจกันเด้อเด้อบาย